นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ สัพพะทานังธัมมทานัง ชินาติ สักจังโสตโพติณ บัดนี้ อาตมาภาพ จะได้แสดงพระสัทธรรมเทศนา เพื่อเป็นเครื่องประดับสติปัญญาส่งเสริมศรัทธาภาษาทะ ความเชื่อความเลื่อมใส วิริยะความภาคเพียรให้บังเกิดปีแก่บรรดาญาติโยม พุทธบริษัททั้งหลาย ที่ได้เข้ามาขวนขวาย สร้างบุญสร้างกุศล ให้บังเกิดมีในตน และเพื่ออุทิศบุญกุศลนี้ไปให้แก่ผู้ที่วายชน ไปแล้ว ซึ่งวันนี้เป็นวันที่มีความสำคัญ เพราะว่าพระพุทธองค์นั้นเสด็จจาก ชั้นดาวดึงส์ซึ่งไป โปรดพุทธมารดา ที่บนชั้นดาวดึงส์ด้วยพระอภิธรรมเจ็ดคัมภีร์ เมื่อโปรดแล้ว พระองค์ก็เสด็จกลับ ลงมาที่ ยัง สักกะ นคร ณสถานที่นั้นที่พระองค์เสด็จ ลงมาเนี่ยก็มี พระภิกษุสงฆ์ทั้งหลายตลอดจนญาติโยมอุบาสกอุบาสิกา ทุกชั้น ได้มาประชุมพร้อมกัน แล้วก็ได้สร้างบุญสร้างกุศล โดยการถวายบิณฑบาต และเหล่าพระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า ที่เสด็จตาม ในวันนี้ แล้วก็ วันนี้ก็เป็นวันที่พระพุทธเจ้าได้เปิดโลกทั้งสาม ก็คือสวรรค์ นะ แล้วก็นะภพมนุษย์ แล้วก็ นะนรก นะ พระองค์ก็ทำให้ปรากฏสามารถมองเห็นได้สวรรค์เป็นยังไงนะนรกเป็นยังไง นะแล้วก็ นะโยมก็ได้มีโอกาสที่จะได้ นะถวายอาหารบิณฑบาตเพื่ออุทิศบุญกุศลไปให้ผู้ที่วายชนไปแล้ว ซึ่งการกระทำนั้นก็ได้หลายต่อด้วยกัน นะแล้วก็ นะเราก็ทำสืบต่อๆกันมาเป็นเวลาที่ยาวนาน โดยเฉพาะนะวันนี้นะวันขึ้นหนึ่ง วันแรมหนึ่งค่ำเดือน 11นะ เป็นวันที่พระพุทธเจ้าเสด็จลงมาจากชั้นดาวดึงส์ นะมาที่สักกนครที่ในประเทศอินเดีย ซึ่งสถานที่นี้นะเขาก็ยัง ทำเข้าไว้โดยเฉพาะก่อเป็น นะ มูลดินไว้สูงๆนะอาตมาเคยได้ไป ทัศนศึกษาใน สังเวชนียสถานต่างๆในประเทศอินเดียแล้วก็สถานที่แห่งนี้ก็เคยไป ที่พระพุทธเจ้าเสด็จลงมาจากชั้นดาวดึงส์ ไปโปรดพุทธมารดา ซึ่งการโปรดนี่ก็คือการ ให้ธรรมะนั่นเอง อย่างที่อาตมาได้ยกเป็นนิเขตณเบื้องต้นว่าสัพพทานังธัมมทานังชินาติ การให้ธรรมเป็นทานชนะการให้ทั้งปวง นะ เพราะ ถ้า ไม่มีพระผู้มีพระภาคเจ้าไม่มีพระพุทธศาสนา ก็คงจะไม่มีใครมาแสดงธรรมให้ฟัง ก็มีแต่ในพระพุทธศาสนาเท่านั้น ที่ยังคงไว้ อนุรักษ์เข้าไว้เป็นเวลาสืบทอดต่อกันมา ตั้งแต่พระพุทธองค์ได้ทรงอุบัติเกิดขึ้นแล้วออกไปประกาศพระศาสนา แล้วก็ได้ส่งสาวกไปประกาศพระศาสนาว่าเธอทั้งหลายเนี่ยพ้นแล้ว จากบ่วงอันเป็น ทิพย์บ่วงอันเป็นมนุษย์ นะเธอทั้งหลายจงแยกย้าย นะกันไป แต่ไปในทางเดียวกัน เธอจงไปประกาศพรหมจรรย์ ให้งดงามในเบื้องต้น ให้งดงามในท่ามกลาง ให้งดงามในที่สุด ประกาศพรหมจรรย์ก็คือข้อปฏิบัติในเรื่องความดับทุกข์ เพราะว่าทุกวันนี้เนี่ยเราจะเห็นว่า คนเราเกิดความเครียด โดยเฉพาะ ที่ เพิ่งสร้างเรื่องราวเกิดขึ้นเมื่อเร็วๆนี้นะ มันมาจากความเครียด และก็ นะ ไปออกที่คนอื่นแล้วก็ออกที่ตัวเองด้วยก็คือไปทำร้ายคนอื่น แล้วไปทำร้ายครอบครัวแล้วก็ไปทำร้ายตัวเองซึ่งการกระทำอย่างนี้ เนี่ยไม่ถูกต้องด้วยประการทั้งปวง ทำให้เกิดความเสื่อมเสียต่อประเทศชาติบ้านเมืองของเรา ซึ่งเป็นเงินพุทธแท้ๆแต่ จริงๆแล้วผู้ที่จะเข้าถึงพระพุทธศาสนานั้นไม่ใช่จะเข้ากันง่ายๆนะผู้ที่จะเป็นอุบาสกอุบาสิกาเนี่ยก็คือ นะผู้ที่นั่งใกล้พระรัตนตรัย นะได้ยินด้วยได้ฟังด้วยนะทั้งได้ยินได้ฟังด้วย นะแล้วมีการปฏิบัติ แล้วก็จะต้องได้รับผลของการปฏิบัติด้วย ผลของการปฏิบัติก็คือการเจริญภาวนาเนี่ย หรือว่าการให้ทานก็ดีการฟังธรรมก็ดีการ รักษาศีลก็ดีการเจริญจิตตภาวนาก็ดี ล้วนแล้วที่จะนำให้เรานั้นเกิดปัญญา นะให้ทานเป็นยังไงนะบางทีพระไม่ได้มาเทศไม่ได้มาบอกนะโยมก็ไม่รู้ว่าการให้ทานนี้ได้อะไรรักษาศีลได้อะไรฟังธรรมได้อะไรโดยเฉพาะ พระพุทธศาสนานั้น นะเริ่มต้นด้วยปัญญา นะเพราะว่าในสัมมาทิฏฐิก็ดีสัมมาสังกัปโปก็คือความดำริชอบก็คือปัญญา ปัญญาแล้วทำให้เกิดศีลนะทำให้มีศีล นะสัมมา วาจาสัมมา กัมมันโตสัมมาอาชีโวเนี่ยเป็นศีล นะสัมมา วายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิเป็นฝ่ายของสมาธิ นะแต่ นะพระที่เข้ามาบวชในพระพุทธศาสนานี่ก็ต้องเข้ามาเจริญศีลสมาธิแล้วก็ปัญญา ปัญญาก็คือ การที่เข้าไปรอบรู้ตามความเป็นจริง ของสิ่งทั้งหลายทั้งปวง โดยเฉพาะพระองค์เนี่ยเป็นผู้ที่รู้เป็นพระองค์แรก รู้เรื่องอริยสัจก็คือท่านเห็นแจ้งได้บรรลุอริยสัจสี่ประการ ก็คือความจริงอันประเสริฐสี่ ว่าทุกข์เนี่ยมีจริง เหตุให้เกิดทุกข์มีจริงความดับทุกข์มีจริงทางปฏิบัติให้ถึงซึ่งความดับทุกข์เนี่ยมีจริง แต่ทุกข์ก็คือความไม่สบายกายความไม่สบายใจ นะ เหตุให้เกิดทุกข์ก็คือสมุทัยกามตัณหาภวตัณหาและก็วิภวตัณหาอยากได้อยากมีอยากเป็นอยากไม่ได้อยากไม่มีอยากไม่เป็นเนี่ยก็คือเหตุที่ทำให้เกิดความทุกข์นะอย่างก็ที่เกิดเรื่องก็เพราะว่ามีตัณหาเกิดขึ้นภายในจิตของเขา แล้วก็ไม่รู้จักที่จะดับปัญหา เมื่อดับไม่เป็นก็ไปออกกับ นะคนอื่นออกกับครอบครัวและก็ออกกับตัวเองทำให้ตัวเองเดือดร้อนคนอื่นก็เดือดร้อน โดยเฉพาะหลักธรรมคำสอนเนี่ย ไม่ได้คงจะไม่เข้าไปถึงในใจได้มา ได้สดับรับฟังบ้างหรือเปล่าก็ไม่รู้นะอาตมานี่ก็ นะสมัยที่ยังเป็นฆราวาสนะ ส่วนมากแล้วก็จะเดินแต่ทางผิดเป็นผู้ที่ มี มิจฉาทิฏฐิ นะเป็นส่วนใหญ่ นะเห็นกงจักรเป็นดอกบัวเห็นชั่วเป็นความดี มีแต่เรื่องที่จะทำให้เกิดทุกข์เกิดโทษเท่านั้นเพราะว่า ไปเดินทางผิด นะแต่ก็ยังดียังรอดมาได้นะประสบกับอุบัติเหตุหลายครั้งนะบางครั้งบางทีก็เจอกับราชภัยก็มีนะภัยเกิดมาจากกฎหมายของแผ่นดินก็เคยเจอมาแล้ว นะเพราะว่าหลงไปเดินทางผิดเพราะอะไร เพราะเมื่อก่อนนี้อาตมาไม่เคยฟังธรรม นะเป็นฆราวาสที่ไม่เคยฟังธรรม นะไม่ แล้วก็ ก่อนที่จะมาบวชนี่นะเป็นฆราวาสนี่ได้29 ปีนี่ไม่เคยบวชมาก่อนก็บวชไปอย่างนั้นแหละ บวชต่อหน้าไฟ <laughs> บวชหน้าไฟโยม7 วัน ในเวลา โยมบิดามารดานายโยมบิดาเสียตอนนั้นนะไปบวชหน้าไฟอยู่7 วัน ก็ไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไร นะไม่ได้ยินไม่ได้ฟังพระที่ท่านมาเทศให้ฟัง สิ่งที่ยัง ไม่ได้ฟังก็ย่อมที่จะได้ฟังในอานิสงส์ของการฟังธรรมสิ่งที่ฟังไปแล้วยังไม่เข้าใจย่อมทำให้เกิดความเข้าใจ ทำให้หายสงสัยทำให้ความเห็นของเราเนี่ยถูกตรงทำให้จิตของเราเนี่ยเกิดความผ่องใส ถ้าเราตั้งใจเนี่ย นะฟังธรรมให้ดีเนี่ยจะได้รับประโยชน์มาก อย่างน้อยๆนะถ้าเราเป็นผู้ที่มีสัญญาดีก็คือความจำแม่นยำจะได้ประโยชน์มากเพราะว่าคนที่นะเข้าถึงธรรมเนี่ยไม่ใช่จะเข้ากันง่ายๆนะไม่เช่นนั้นเนี่ยพระพุทธเจ้าเนี่ยไม่เสด็จไปชั้นดาวดึงส์โปรดพุทธมารดา นะไป แสดงพระอภิธรรม7คัมภีร์ให้ฟังก็เกี่ยวกับเรื่องจิตเรื่องเจตสิกทั้งหลายเรื่องกุศลอกุศลอัพยากฤต นะ เรื่องต่างๆซึ่งเกิดขึ้นภายในจิตนะจิตที่มันเกิดกิเลสจิตไม่เกิดกิเลสมันเป็นอย่างไรทำให้นะพระพุทธมารดานั้นนะ เป็นผู้ที่ได้รับผลได้รับอานิสงส์เพราะว่าถึง พระพุทธมารดาเนี่ยจะ ร่วงลับไปนานแล้วนะพระองค์ก็ยังนึกถึง อุปการะคุณนะที่ลูกจะต้องทำกับท่าน โดยเฉพาะเราเนี่ยทุกคนเนี่ยก็จะต้องทำกับแม่ นะพระผู้มีพระภาคเจ้าได้แสดงเข้าไว้ ว่านะ เราเป็นบุตรหรือว่าเป็นธิดา เราก็มีหน้าที่ที่จะต้องเมื่อ ท่านเลี้ยงเรามาเราก็ต้องเลี้ยงตอบแทนท่านข้อที่หนึ่ง ประการที่สองช่วยทำกิจของท่าน นะ เป็นบุตรจะต้องช่วยทำนะท่านมีหน้าที่อะไรอย่างเช่นเป็นชาวไร่ชาวนาเราก็ต้อง นะทำ อาชีพนั้นด้วยต้องไปช่วยท่านทำด้วยนะหรือว่าค้าขายเราก็ไปช่วยท่านนะถ้ามีเวลาเราก็ไปช่วยท่าน นะ อย่างที่สามดำรงวงศ์ตระกูลนะก็คือว่า นะไม่ทิ้งนะว่าบรรพบุรุษเราทำอะไร นะมีชาติกำเนิดอย่างไรนับถือศาสนาอะไร เนี่ย เราก็จะต้องยึดถือเขาไว้ นะเพราะว่าศาสนา ที่เป็นที่หนึ่งในโลกเป็นเอกในโลกเนี่ยก็มีแต่พระพุทธศาสนาเพราะว่าพระพุทธศาสนาเนี่ย เป็น ศาสนาเอกของโลก <coughs> นะเขาวิจัยวิจารณ์นะพิสูจน์ทดลองกันมาเขาให้ความเห็นว่าพระพุทธศาสนานั้นเป็นศาสนาที่ดีที่สุดในโลก เพราะว่าสอนเนี่ยให้คนละความชั่วให้เราทำความดีทำความดีธรรมดายังไม่พอก็ต้องทำใจให้บริสุทธิ์ด้วย การทำใจให้บริสุทธิ์เนี่ยถ้าไม่ได้มารู้จักการภาวนาปฏิบัติธรรมนะ มันหาความบริสุทธิ์ยาก นะเพราะว่าจิตของเรานั้นส่วนมากมันก็จะเก็บสะสม นะเคยชินมีสัญชาตญาณที่จะทำให้เรานั้นคิดนึกปรุงแต่งแล้วก็ส่วนใหญ่ก็บางทีปรุงแต่งไปในทางที่มัน เป็นอกุศลเกิดขึ้นนะถ้าเราไม่มาฝึกจิตฝึกใจให้ดีนะเวลาเกิดกุศลเกิดขึ้นเราก็ต้องละ นะแล้วก็ต้องละแล้วก็ต้องระวังนะไม่ให้ นะอกุศลเกิดขึ้นเวลานั้นทำให้ นะกุศลมันเจริญแล้วก็ต้องรู้จักรักษากุศลไม่ให้มันเสื่อม วิธีการที่จะทำอย่างนี้ได้นั้น พระพุทธเจ้านะให้เดินทางสายกลางให้เริ่มจากการ นะประพฤติธรรมปฏิบัติธรรมด้วยการเจริญสติปัฏฐานสี่มีสติกำหนดรู้ทุกข์ นะเมื่อกำหนดรู้ทุกข์ก็คือความไม่เที่ยงนะอะไรแล้วมันไม่เที่ยงหรอกอะไรนะสังขารร่างกายมันไม่เที่ยงหรอกเราต้องเดินเราต้องนั่งเราต้องยืนเราต้องกินเราต้องนอนเราต้องขับต้องถ่ายเราต้องทำงานอย่างนู้นอย่างนี้เนี่ยความไม่เที่ยงมันเกิดขึ้นเมื่อเรา เอาสติไปกำหนดรู้กำหนดรู้อยู่เรื่อยๆนะมากๆเข้ามันก็จะเกิดปัญญาปัญญาอันนี้เป็นปัญญาไม่ใช่ธรรมดาซะแล้วไปรอบรู้ความเป็นจริง นะพระพุทธเจ้าตรัสว่า นะผู้ที่เจริญวิปัสสนากรรมฐานก็คือผู้ที่เข้าไปเห็นอย่างวิเศษ เห็นอย่างประเสริฐก็คือเห็นความจริง นะของธรรมชาตินะไม่ว่าจะเป็นรูปธรรมก็ดีนามธรรมก็ดีนะไปเห็นตามความเป็นจริงอย่างนี้เมื่อเห็นความเป็นจริงแล้วมันก็จะเกิดคลายความยึดมั่นถือมั่นเพราะว่าเห็นว่ายึดทีไรเราก็เป็นทุกข์ทุกที นะเพราะฉะนั้นนะต้องรู้จักปล่อยวางไม่ไปยึดไปถือนะรู้จักดับการปรุงแต่งเสียได้ อย่างที่ นะพระนำเอามาพิจารณาสังขารว่าอนิจจาวัฏสังขาราสังขารทั้งหลายเนี่ยไม่เที่ยงหนออุปาทวยธรรมมิโนการมีปรากฏเกิดขึ้นแล้วเสื่อมไปอุปชิตวานิรุชฌันติเกิดขึ้นแล้วดับไปเตสังอูปสโมสุโข การเข้าไประงับดับสังขารเป็นสุขนะ ดับสังขารก็คือหมายถึงดับจิตคิดนึกปรุงแต่ง นะอยู่ในขันธ์ห้าตัวคิดนึกปรุงแต่งนี่ ที่จะทำให้เราเนี่ยเกิดปัญหาเกิดความทุกข์เพราะว่าความคิดนึกปรุงแต่งของเรา อย่างพระอริยเจ้าเนี่ยท่านฝึกนะฝึกกำหนดรู้ทุกข์แล้วก็เห็นทุกข์นะเห็นความดับทุกข์นะเพราะว่าได้ปฏิบัติก็คือการกำหนดรู้ละรู้ละเนี่ยเป็นการปฏิบัตินะในทางพระพุทธศาสนา นะเมื่อปฏิบัติแล้วเนี่ยจิตมันก็จะเกิดความว่าง เพราะว่านะพอจิตกระเพื่อมหน่อยเนี่ยถ้าเป็นพระที่ท่านปฏิบัติมาก็จะรู้ นะ พอกระเพื่อมเกิดการที่จะคิดนึกปรุงแต่งแล้วเราฝึกกำหนดรู้ละกำหนดรู้ละเนี่ย ความเคยชินมันก็จะเกิดขึ้น นะพอกระทบอะไรเราก็ละได้กระทบอะไรเราก็ละได้ นะก็อยู่เย็นเป็นสุขในที่ทุกสถานในกาลทุกเมื่อ นะ แต่ถ้าเราไม่เคยสนใจไม่ใส่ใจในการฟังธรรมไม่ปฏิบัติธรรมนี่นะ ถ้าตายไปก่อนเนี่ยยังไม่เข้าถึงการปฏิบัติเนี่ย ถือว่าขาดทุน อาตมาว่าขาดทุนเพราะว่าการปฏิบัติเนี่ยเป็นหัวใจของพระพุทธศาสนา ถ้าเราเอาแต่ฟังอย่างเดียว นะไม่มีการปฏิบัติในหลัก นะของพระศาสนาก็คือพระพุทธเจ้าเนี่ยให้เจริญสติปัฏฐานทั้งสี่เนี่ยเป็นเอโกมัคโค สติปัฏฐานสี่ก็คือเริ่มต้นจากศีลสมาธิปัญญาหรือว่าเริ่มต้นจากการเจริญสติ ก็เข้าหมดเลย นะเป็นการเดินทางสายกลาง เพราะว่าสัมมาทิฏฐิสัมมาสตินี่ก็คือ เวลาปฏิบัติธรรมนี่ก็เริ่มอย่างนี้ แต่พอเริ่มอย่างนี้แล้วก็เมื่อปฏิบัติไปเรื่อยจิตมันก็ไม่คิดไม่นึกปรุงแต่ง นะมีความชำนาญที่จะละได้ เมื่อละได้จิตใจของเราก็ว่าง ว่างเนี่ยพระพุทธเจ้าบอกว่านิพพานังปรมังสุญญังนิพพานก็คือความว่างอย่างยิ่งเพราะฉะนั้นการปฏิบัติธรรมนี่ก็คือทำจิตของเรานั้นให้ว่างให้ได้ ไหนจะทำให้ว่างก็ต้องอาศัย นะการปฏิบัตินะลำพังที่เราจะมาสวดให้ทานรักษาศีลสวดมนต์ไหว้พระธรรมดาเนี่ยไม่พอ นะต้องเน้นที่การปฏิบัติธรรมปฏิบัติธรรมจึงเกิดผลเกิดอานิสงส์มาก ผู้ที่จะปฏิบัติได้ในส่วนใหญ่ นะที่จะเข้ามาในพระพุทธศาสนาอย่างกับ นะรัฐปาละหรือว่ารัฐบาลเนี่ย นะ เห็นเขาไปฟังธรรมกันที่พระเชตวัน นะแกเป็นลูกคฤหบดีที่เป็นผู้ที่มั่งมี นะ ไปฟังธรรม ก็เลยอยากจะรู้ว่าเขาฟังธรรมกันยังไงเขาทำกันยังไง แกก็ไปยืนอยู่ท้ายบริษัท นะ แต่แล้วพระพุทธเจ้าแสดงธรรมให้ฟังท่านก็ตั้งใจฟังปกติเนี่ยรัฐปาละเนี่ยเป็นหนุ่มเพย์บอย นะชอบเที่ยวชอบสนุกสนานชอบใช้ของหรูๆของแบรนด์เนมหรือว่ามีราคาสูงๆอะไรอย่างนั้นนะเพราะว่าเป็นลูกคนมั่งมี แล้วก็เป็นลูกคนเดียวด้วยเป็นลูกชายคนเดียวของตระกูลด้วย นะ พ่อแม่ก็รักปานดวงใจนะก็มีอะไรก็ นะหาให้ทุกอย่างที่ต้องการนั่นแหละนะ วันนั้นก็ได้มีโอกาสนะไปฟังธรรมแล้วก็เวลาฟังธรรมนะท่านก็มีความตั้งใจ ก็ได้เข้าถึงธรรมได้ดวงตาเห็นธรรม ก็เข้าไปกราบทูลขอพระพุทธเจ้าบวชเลยในพระพุทธศาสนา แต่พระพุทธเจ้าก็ บอกว่าเธอได้ไปลาพ่อลาแม่หรือยัง นะเธอ ถ้าเธอยังไม่ได้ลาพ่อลาแม่ก่อนที่จะมาบวชบวชไม่ได้ฉันบวชให้เธอไม่ได้ นะ ก็ต้องไป นะขอลาพ่อลาแม่มาบวชพ่อแม่ก็ไม่ยอมให้บวชไม่ใช่จะให้ง่ายๆนะเพราะว่ามีลูกคนเดียวต้องการที่จะให้ได้ รับทรัพย์มรดกของท่าน นะกลัวว่าตระกูลจะขาดสูญเพราะว่ายังไม่มีลูกมีเมีย แต่ท่านไม่เอา ไม่ยอมทำยังไงก็ไม่ยอม ถึงกับนอนลงไปอดข้าว อดน้ำนะเป็นตายยังไงก็ไม่ขอถ้าไม่ยอมให้บวชก็จะขออดตาย นะพ่อแม่ก็เลย นะต้องยอม นะให้ท่านไปบวชพอไปบวชแล้วก็ได้เข้าปฏิบัติธรรมเนี่ย นะท่านก็รู้ทางโลกมาเยอะนะเคยผ่านทางโลกมาเยอะนะเมื่อ ได้ฟังธรรมได้เข้ามาสู่การปฏิบัติก็ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ เนี่ยเพราะมาจากการฟังธรรม ถ้าเราเอาใจมาใฝ่ธรรม นะพระพุทธเจ้าตรัสว่าธรรมกาโมภวังโหติ ผู้ใคร่ในธรรมเป็นผู้เจริญธรรมเทสีภวัง นะธรรมเทสีผู้ที่ชังธรรมเป็นผู้ที่เสื่อม นะใครชังธรรมคนนั้นเป็นผู้เสื่อม ถ้าอยากเจริญก็ต้องเป็นผู้ที่ชอบธรรม ชอบธรรมก็คือการปฏิบัติธรรมเพราะว่าปฏิบัติธรรมแล้ว ก็จะนำเราไปสู่ความสงบ ความสงบความสุขเป็นผู้ที่มีความเห็นเป็นสัมมาทิฏฐิเพราะโดยธรรมชาติของจิตของเรานั้น นะตั้งแต่เกิดมามันก็พอกพูน นะปัญญาส่วนมากแล้วก็จะเป็นปัญญาที่ทำให้เป็นมิจฉาทิฏฐิเป็นส่วนใหญ่ ปัญญาที่ทำให้เป็นสัมมาทิฏฐิเนี่ยในแต่ละคนเนี่ยเป็นได้ยากนะถ้าไม่ได้เข้ามาสนใจใส่ใจสดับรับฟังปฏิบัติธรรมก็จะมีปัญญาเป็น นะ มิจฉาทิฏฐิซะส่วนใหญ่ นะปัญญาที่เป็นสัมมาทิฏฐิเนี่ยต้องมีการพัฒนากัน อย่างมากมายเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นการเข้ามาได้ มาทำกิจในวันนี้ของญาติโยมทั้งหลาย นะก็นับ ว่าท่านนั้น นะได้เข้ามาสืบทอดพระพุทธศาสนาให้ยืดยาวขึ้นไปอีกนะก็เพราะว่าเราทั้งหลายสนใจใฝ่ธรรม แล้วก็ขอผลอานิสงส์จากการที่ท่านทั้งหลายมีความศรัทธาภาษาทะมีความเชื่อความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา ได้มาสร้างกุศลก็ขอให้ผลบุญของท่านนั้น ขอให้ท่านได้สวรรค์สมบัติ มนุษย์สมบัติและก็นิพพานสมบัตินะมีอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติ ปราศจากทุกข์ปราศจากโศกปราศจากโรคปราศจากภัยอยู่ก็เย็นเป็นก็สุขในที่ทุกสถานในการทุกเมื่อ ด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญ เจริญพรเอวังก็มีด้วยประการฉะนี้
สาธุ